กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับช่อง Les X2 นะครับ วันนี้ก็อยู่กับในโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับ ท่านผู้ชม ใครอยากเล่นก็ติดต่อมาได้นะครับ เข้าเคิงเข้าแคนนะ เน็ตไม่ค่อยจะดีนะทุกคน ขอตึงๆ ขอตึงๆได้ปะ โอ้ตึงจริงครับทุกคนตึงจริง โอ้อัดตัวอะไรวะ ไก่ครับ แต่ไม่ชอบพวกแบบอัดตัวเลยทุกคนไก่ ใครที่เล่นอัดตัวฟังไว้นะครับ ไก่ ต้องแบบยิงหัวอย่างเดียวฮะ ถึงจะดี อ้าย โอ้ยเนาะอัดตัวยับเลย เบื่อจริงๆ พวกอัดตัวเนี่ย เรา หมั่นไส้มันนะ เดี๋ยวตาเวลาผมจะชนะนี่เดี๋ยวค่อยซ้ำศพ เป็นทางที่ดีนะซ้ำศพ แบบเช็คลมหายใจอะไรเงี้ยทุกคน เน็ตไม่ดีว่ะ มา ปามาดิปามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเข้าก็ไม่เข้านะท่านผู้ชม ยิงไม่หัวเลยอะไรวะทุกคน ทำเป็นส่งงัดหัวไอ้เหี้ยแต่ไม่ยิงหัว อะไรของมันวะไก่ไอ้เหี้ย ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครเสียงไก่ฝั่งตรงข้ามไหมจ้ารอบนี้เราบุกฮะ โป้ง โป้งโป้ง โอ้ยเฮียอย่างไก่เลยเหลืองเตอเหลืองเตอไก่เตอ แล้วแบบ เดี๋ยวผมเอา AW ปุ๊บ ยิงปุ๊บตามศพ ออก ไม่ชอบเลยเฮียพวกไก่ๆเดี๋ยวอัดใหม่ เดี๋ยวอีกตานะฮะ ศพ AW ผมออกปุ๊บ ซ้ำศพออกเลย ไม่ชอบไก่ ไก่จัดอะทุกคน เราไม่พูดเยอะนะ ซ้ำปุ๊บออกเลย ออกครับทุกคน แค่นั้นอะรู้เรื่อง ฝนก็ตกนะ ไม่รู้ว่าอึ่งออกหรือเปล่า เราเล่นใหม่ดีกว่า เพราะว่าเราแบบเจอพวกไก่เข้าไป ไป ใหม่ฮะ เจอพวกอัดตัวเนี่ยทุกคน อื้อหือ ไม่เดินมาใกล้ๆวะ เออ นั่นแหละ ไก่จ๋าอีกแล้ว เจอคนไก่ๆนะทุกคน กากชิบหายเลย
โอ้ย เจอ AC80 ระดับ 91 ของประเทศไทยว่ะ 93 ของประเทศไทยเลย เป็นไง
วันนี้อากาศไม่ดีนะ โอ้อัดตัวไอ้เหี้ยยังไกล ยิงหลายนัดอ่ะ ไม่ชอบนะพวกนี้
ที่เลเวล33ดาวสักที อยากขึ้นแกนแย่แล้ว ตอนนี้ก็ใส่ของเก่า มันต้องโห
โอ้เน็ตกากว่ะทุกคน